นี่เก็บเท้าสองข้างเห็นไหมเนี่ย แล้วเขานั่งก็จะเก็บด้วยอะไรด้วย เขาน่ารักเขานั่งเขาจะแบบ เขานอนเขาก็จะเอาแบบ เอาหน้ามาข้างหน้า ถ้าเรานั่งอยู่บนรถตู้นะ ถ้าเราเหยียดขานะก็จะเอาหน้าเขามาวางทับเขาที่ขา เขาจะหลับสบาย แล้วกระโดดข้ามเราข้ามไปข้ามมา ไม่มีการเกรงใจ ถือว่าพวกเดียวกันสบายสบาย พ่อกับลูก อะไรครับ ไม่ได้ว่าอะไรเลย นะ อะไร อะไร เห็นอะไรลูก900,000แล้วเหรอ900,000แล้ว900,000แล้ว โดดเนี่ย ได้ยินเสียงอะไรลูก นี่บางปกตินะเรา วันไหนที่เขานอนแล้วหูตั้งขึ้นมาเนี่ยคืออะไรไม่รู้เขาหลับสนิทนะแต่หูตั้งแบบ ตั้งเด่ขึ้นมาเลยนะ เขาอะไรไม่รู้ เขาเป็นอะไรลูกหนูพอนอนแล้วหูหนูตั้งขึ้นมาเนี่ย แหม สายไปสายมา อ้าวร้านแล้วโอเค ไปทานข้าวทานปลากันก่อนเนาะ เอาไว้เจอกันนะ ทานข้าวกันขอบคุณมากนะขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากเรายังไม่เห็น20 ล้านตั้งนานแล้วเนาะ เดี๋ยวก่อน อยากเห็น20 ล้านอีกเหมือนกันเดี๋ยวรอแป๊บนึงแล้วกัน นะเขาจะล็อกแรกล็อกแรกแบบอะไรอะไรเนี่ย หน้าเขาหล่อนะดูซะก่อน ใช่ไหมลูก หันซ้าย หันขวาลูก โอเคไปแล้วครับมา คืนนี้เจอกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆฉี่บ้าง อึบ้าง นี่ลูก ไม่เอา สวัสดีครับสวัสดีครับ แชะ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  แชะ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  เมื่อเย็นปล่อยวิ่งอยู่ในบ้านโอ้โห100 เมตรไม่มีใครสู้อ่ะ ชนโน่นชนนี่เบรกไม่อยู่ไง เขาชอบ เรารู้แล้วเดี๋ยวเช้าปล่อยเขาวิ่ง พอเขาวิ่งเหนื่อยเสร็จแล้วก็ จะเดินงอกแงกงอกแงกเดินมาแล้วก็ ทานน้ำเสร็จแล้วโอเค เย็น ก็ปล่อยเขาวิ่ง เพราะหน้าบ้านตรงด้านในบ้านนะ พื้นที่โอเคกว้าง เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาหมอพรุ่งนี้ไปหาหมอ พรุ่งนี้เปลี่ยนหนาต้องไปหาหมอเพราะว่าหลายศุกร์แล้วไม่ได้ไป เลื่อนหมอมาหลายศุกร์แล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาทางนี้ เมื่อวานพาเดินไปทางนู้น แล้วก็ฉี่ ดมดมเสร็จ ฉี่ไหม ฉี่ไหมลูก ยัง หรือฉี่เมื่อกี้หมดแล้วไม่รู้ ไป ใส่เพลงให้หน่อยนะ ใส่เพลงให้หน่อย ก็คือไม่ได้ไลฟ์ครับขอโทษที เห็นเขาหลับสนิทเลยนะ เรียกก็ไม่ลุก ขนาดขึ้นไปอาบน้ำยังไม่ตามขึ้นไปเลยไม่เคย แสดงว่า หลับ ก็มีปลุกตอนประมาณสัก ตี 2หรือตี 3นี่แหละ พอปลุกปุ๊บเราก็เปิดประตู เขาก็ออกไปไม่รู้ออกไปทำอะไรแต่ไม่ได้ออกมาข้างนอกนะอยู่ในบ้านนั่นแหละ ข้างในแอร์คงหนาวนิดนึง สัก ชั่วโมงกว่าเขาก็เดินกลับมานอนเหมือนเดิม ครับ คราวนี้เลยเวลานอนต้องเปิดประตูไว้ เขาจะได้ไม่ต้องมาปลุกเราเผื่อว่าอยากจะ ไปนู่นไปนี่นอนนู่นนอนนี่ก็อิสระของเขา เสร็จแล้วเขาก็มานอนที่เดิมที่เก่า เธอจะเดินไปไหนเนี่ยเดินทุกวัน เขาเป็นสุนัขที่ชอบวิ่งชอบเดินนะ สุนัขก็ชอบอิสระ พออยู่กับเราก็ไม่ค่อยอิสระ มีโอกาสเขาก็จะวิ่ง รู้แล้วตอนนี้ไม่ต้อง คือเอาเชือกเนี่ยติดกับตัวเขาไว้เนี่ย แล้วก็ปล่อยเขาวิ่งอยู่ในบ้านเนี่ย พอ22เขาก็ไม่นั่นอยู่แล้ว เขาก็จะชอบมีความสุขแล้วก็ได้วิ่งนะ เขาจะมีความสุขมาก ไปลูกแมวตอนนี้มันมืดมา ไปลุกมานี่เลย แถวนี้อยู่ยากลูก ไม่แน่จริงนะแถวนี้มันโหด พรุ่งนี้ใครดูเถอะ สั่นงิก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 อยู่บนรถเชื่อ กระทั่งถึงโรงหมอเนี่ย เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะพรุ่งนี้ วันนี้ยังไม่อึวันนี้ยังไม่อึ วันนี้เอาเข้ามาได้มันสว่าง ถ้ายาไหนรกๆมืดๆไม่เข้า ตอนนี้มันสว่าง เรามองเห็น ไปเดินต่อไปเดี๋ยวกลับลูกๆ พ่อจะไปดูบอลไทยกับสิงคโปร์ ผลเป็นไงแล้วบ้างแล้วก็ไม่รู้ ใครทราบบอกด้วยนะ น้องทานข้าวไปแล้วเมื่อตอนประมาณสัก6 โมงเย็นทานหมดเลย เมื่อวานก็หมดมีกี่อันอะไรก็หมดหมด แสดงว่าเมื่อ2 วันเขาไม่ค่อยทานเขาไม่สบาย วันนี้ ไปทานหญ้า เหมือนกับหญ้าของสุนัขอ่ะ พอไม่สบายก็จะทานโอ้โหทานเยอะทานจะหมดโต๊ะอ่ะเฮ้ยหมดต้นเลยอ่ะ กิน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 เข้าไป เมื่อวานตอนเย็นมั้งหรือกลางคืนไม่รู้เห็นไปกองอยู่อ้วกแบบโอ้โห มีแต่หญ้าออกมานั่นเลยกองมาเริ่มเลย แล้วจากนั้นปุ๊บ รับประทานอาหารแบบ มีเท่าไหร่ก็หมด เดี๋ยวคืนนี้จะเอา อาหารเปียกเป็นซองฮะเทใส่กระมังให้เขา เมื่อเช้าตื่นมาก็เรียบร้อยตื่นมาก็หิวเลย เดี๋ยวคืนนี้นะก่อนนอนเขาต้อง รับประทานนิดๆหน่อยๆแล้วเขาก็จะนอน เพิ่งรู้นะ ขนาดเลี้ยงสุนัขยังยากขนาดนี้นะ แล้วเรามีลูกเลี้ยงลูกเนี่ยโหใส่อะ ไม่เอา ตรงนั้นมืดไปกลับดีกว่ามานี่ มามันต้องไปแล้ว ลูกต้องประคบประหงมมากกว่านี้อีกใช่ไหม น่าอีกสัก100 เท่าแล้วมั้ง ยุงไม่ให้ไต่ไล่ไม่ให้ตอม อันนี้ยังแบบบางครั้งก็ต้องคุกดินบ้างอะปล่อยเขาเพื่อความแข็งแรงของเขาไง เพราะเขาคุกดินมาตลอด อันนี้ถือว่าเป็นภูมิต้านทาน ให้เขาโดยธรรมชาติ บางทีเขาดมนู่นดมนี่ก็เหมือนกับเมื่อก่อนเขาก็ดมเขา ทาน อาหารในดินบางทีสังเกตไหมสุนัขน่ะชอบเอาอาหารไปฝังดินไว้อ่ะ พอได้อาหารเยอะๆเนี่ยฮะเขาจะขุดขุดแล้วเอาอาหารไปฝังดิน ถ้าเขาจำไว้แล้วก็ วันไหนเขาจะกินเขาจะดมดมแล้วขุดออกมากิน นี่คือสุนัข ตอนนี้ขนน้องดำกริบเลย เงาแวบ เงาแวบ มองอะไรลูก มองตรงนู้นทำไมลูกมีอะไร ฮะ ไม่ได้อาบน้ำไม่เช้าไม่ใช่ไม่เช้าตอนสายๆประมาณสัก11 โมงเที่ยงจะอาบน้ำให้เขา ปรากฏว่าฝนตกลงมายายพรก็เอาสบู่เอายาสระผม ยานุ่นมา รอให้ฝนหายก็เย็นแล้วก็เลยไม่ได้อาบเดี๋ยวพรุ่งนี้ ไปหาหมอเสร็จแล้วกลับมาอาบทันที ไม่เกินบ่าย 3พรุ่งนี้อาบพรุ่งนี้อาบ แต่ผมก็เช็ดด้วยกระดาษเปียก กระดาษเปียกทุกวันเนี่ยเช็ดทั้งตัวเช็ดหน้าเช็ดตัว เช็ดจนเขารำคาญ เช็ดอุ้งเท้าที่ปากจักแร้ ขาจักแร้หน้า อะไรลูก ไม่หนาวนะอาบกลางวันเนี่ยจะไม่หนาว สักเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเนี่ยจะไม่หนาว บ่าย 3 บ่าย 4นี่ก็ไม่หนาว ที่นี่วันนี้อากาศสบายๆไม่หนาวเลยนะ ไม่หนาวไม่หนาว ถ้าอากาศเย็นๆหนาวๆไม่เดี๋ยวเตรียมอันนี้ไว้เขาเลยได ร์เป่าผม อาบเสร็จเช็ดเช็ดเช็ดพอมันมาแล้วไดร์เป่า พอแล้วลูกไป ไม่ต้องแล้ว กลับบ้านดีกว่า สวัสดีครับ ตอนนี้ยังกดยังให้ของขวัญไม่ได้ใช่ไหม มันยังติดอยู่ใช่ปะ ตกใจหมดเลย กำลังอ่านข้อความอยู่ ใช่ คลิปเก่าๆเขาจะน่ารัก ส่งไม่ได้หรออีกกี่วันไม่รู้ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ เขาไม่เคยเดินตามหลังผมเลยนะ เดินนำหน้าตลอดไม่ว่าจะวิ่งอะไรก็จะเดินนำหน้าวิ่งนำหน้าตลอด อย่างนี้น่าจะไปชายแดนนะ เจออะไรก่อนเขาจะได้แบบ รับใช่ไหม แต่ก็ไม่ควรถูกป่ะ เพราะสุนัขน้ำหนักไม่ได้หรอกน้ำหนักพอเราไปเหยียบอะไรมันไม่ได้มันไม่ระเบิดมันต้องอย่างน้อย20 กิโลขึ้นไป20 ไป 30 โล บางทีเขาอือแล้วก็ไม่รู้นะ บางทีเราต้องมายกหางแล้วเอากระดาษเปียกเช็ดดูอ้าว ก็เลยแบบรู้อ๋อเพิ่งอึมาเพราะมัน มีสีเหลืองใหม่ๆเลยอะแสดงว่าเราไม่เห็นเนี่ย บางทีในป่าในลงบางทีเขาแอบอึเราก็ไม่เห็นหรอก แสดงว่าไม่ไปไหนละ อ้าว ใครมาปิด ปิดประตูเฉยเลย ไงลูกเขาปิดประตูอ่ะไม่ให้หนูเข้าอ่ะ เอาไงดีลูกปีนไหม ปีนไหมลูก เอาไงดี ฮะเอาไงดีหน้าตาเลิกลากหิวน้ำแล้วล่ะ มันมีใครมาเปิดด้วย เอาไงดีลูก หอบหอบหอบ ไม่ไปไหนแล้วอยู่บ้านแล้วไม่พาเดินไปไหนแล้วอยู่หน้าประตู แน่ เขามาเปิดแล้วลูกมาเร็ว เร็ว เชือกติดขาหนูออกมา ใครมาล็อกเนี่ยฮะ
เราก็จะดู
ไป ปิดเลย22ออกแล้ว
ออกไปแล้วไม่ออกแล้วพอแล้ว
ไปพาเข้าบ้านเลย น้ำเดี๋ยวเอาน้ำให้กินกัน ไปลูกไปรอพ่ออยู่ในบ้านนะ ไปละ ไปลูกไปเดี๋ยวพ่อตามไป อ๋อไปไปไปเดี๋ยวพ่อตามไปลูกไป
นะ
ไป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 
ไปเลยไปหา
ไม่ยอมไม่ยอมเข้าไม่ยอมเข้า ที่กว้างครับเนี่ยโอ้โหเขาวิ่งเนี่ย วิ่งโอ้รอบวิ่งวิ่ง ออกหลังมุ่งหลังบ้านไปนะ ตอนนี้ก็ ใกล้ถึงวันแล้วนะ ใกล้ถึงวันที่21ละ อีกอาทิตย์หนึ่งใช่ไหม อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ โอเค เหนื่อย เมื่อคืนไม่ได้ไลฟ์ครับโทษทีเพราะน้องหลับ ไม่อยากปลุกเขา อีก10 วันโอเคแหมเราก็อยากเจอเร็วๆคิดว่าอีกสักอาทิตย์หนึ่ง ให้น้องนอน ใช่ครับถ้าเมื่อคืนเขาไม่หลับนี่สิ โอเคผมจะเอาเข้ามานั่งที่โต๊ะแล้วก็ นั่งคุยกัน ที่หาดใหญ่มีแต่อะไรนะ โอ้ยก็มีตั้งนานแล้วขยะครับ มีมาตั้งแต่ น้ำแห้งแรกๆนะครับแต่ยังว่าต้องเห็นใจเทศบาลเขานะเห็นใจเพราะว่าขยะมันไม่ใช่ เป็นแบบน้ำท่วมที่แบบปกตินะฮะมันเป็นอะไรที่แบบไม่ปกติก็คือ มันมีมาก เป็น เขาเรียกว่า กองภูเขาอะเอานี้ว่ะ ภูเขาว่า ถ้ามารวมเอามากองรวมกันนะขยะผมว่าเป็นภูเขาอะไม่ใช่ภูเขาเลยเรียกภูเขาใหญ่ๆเลยนะ เพราะนั้น มันก็ลำบากนิดนึงนะในการเก็บ ก็ค่อยเก็บไปนะก็ผมก็เห็นใจนะแล้วก็ให้กำลังใจทั้งคนที่ทำงานนะครับ แล้วก็ชาวบ้านที่นั่นนะครับให้กำลังใจทุกคน ผมบอกว่าบางทีเราเข้าไปเนี่ยในพื้นที่บางพื้นที่เนี่ยเราไปช่วยเขาพื้นที่นี้พื้นที่ใกล้ๆเราไม่ได้ไปช่วยก็โดนตำหนิพื้นที่นี้เราไม่ได้เข้าไปก็จะโดนตำหนิ เหมือนกับว่าถ้าเราเข้าไปช่วยเหลือ ในซอยนี้ซอยนี้อ้าวทำไมไม่ไปซอยนู้นล่ะทำไมทำไมต้องนู้นทำไมต้องนี่ทำไมเราก็ไม่อยากจะตอบคำถามนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยในพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมเนี่ยมันประมาณสักเป็นหมื่นครัวเรือนนะครับเป็นหมื่นครัวเรือนบางทีเราได้เต็มที่ก็ได้ประมาณ 5-6 พันแค่นั้นเราก็ถือว่าโอ้โหมันก็เต็มที่แล้วเราถุงยางชีพเราเนี่ยกว่าจะไปถึงของเราจะไปถึงกว่าจะแพ็คกว่าจะอะไรก็ได้มันคือนั้นที่เราแพ็คของกันนะ นั่นน่ะ พันเกือบ 2,000 นะฮะ ก็ใช้เวลาแบบโอ้โหนั่นก็เราก็ถือว่ากลับมาจากช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วก็ต้องมาแพ็คของต่อนะครับบางทีของก็บางทีพักแล้วบางทีของหมดอาจต้องรอของอะไรประมาณนี้นะ บางทีเข้าใจดีแต่วันนี้นะครับ มูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากนะครับ ที่นำถุงยางชีพจำนวน 7,600 ถุงนะครับโดยรถไฟนะครับรถไฟขึ้นจากหัวลำโพงนะครับไปที่ อำเภอหาดใหญ่นะครับจังหวัดสงขลา 7,600 ถุงนะครับ ก็ลองคิดดูเนี่ยนะตั้งเนี่ย 7,600 ถุงนะฮะ ก็ยังไม่พอนะครับแต่นี้เต็มที่แล้วนะของขึง คือที่บริจาคมาที่ทางช่อง7สีเนี่ยทางช่อง 7 HD เนี่ยเขาก็เต็มที่ทุกคนก็มาช่วยกันนะที่วันนี้ที่ หัวลำโพงนะครับจริงๆแล้วผมจะไปแล้วบอกโอ้พอดีมันติดอยู่นิดเดียวก็เลยจะไปเขาก็บอกว่าบ่าย 3 ถึง 6 โมงเย็น ก็เลยไม่ได้ไป นะครับก็ ขอบคุณมากๆนะครับที่วันนี้ใครไปช่วยกันเอาถุงยางชีพนะครับเอาถุงยางชีพขึ้นรถไฟนะครับจำนวน 7,600 ถุง นะครับวันนี้นะครับต้อง ขอบคุณนะครับ พี่น้องทุกๆท่านนะครับที่ช่วยกันบริจาคสิ่งของไม่ว่าจะเป็นสิ่งของและปัจจัยนะครับให้กับทางช่อง 7 HD นะครับ วันนี้ส่งไปแล้วนะครับ 7,600 ถุงน่าจะถึงพรุ่งนี้นะครับประมาณสายๆหรือประมาณช่วงบ่ายๆนะครับน่าจะถึงหาดใหญ่ช่วงบ่ายๆนะครับ ก็ ยังไงแล้วก็ช่วงนี้เราก็มีทั้งสองงานใหญ่ก็คือทั้งชายแดนนะครับ ที่ภาคอีสานนะครับตามตะเข็บชายแดนว่าจะเป็นสุรินทร์สระแก้วศรีสะเกษอุบลราชธานีบุรีรัมย์นะตอนนี้ก็มีเหตุการณ์ที่ไม่ปกติ น่าจะหนักกว่าครั้งที่แล้วนะครับน่าจะหนักกว่าครั้งที่แล้วยังไงก็ช่วยส่งกำลังใจให้กับพี่น้องทหารหาญที่อยู่แนวหน้าของเรานะครับอย่าให้มีการสูญเสียเลยนะครับ เราจริงๆแล้ว ถามว่าสงครามเนี่ยมันดีไหมมันไม่ดีหรอกครับนะฮะมันก็มีการสูญเสียทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้มากฝั่งนี้น้อยนะก็คือสูญเสีย นะครับแต่ทำยังไงได้นะครับถ้าจะต้อง เขาเรียกว่าจัดการ ขั้นเด็ดขาด ถึงกับอธิปไตยของบ้านเราเนี่ยมันก็ต้องทำ นะครับยังไงแล้วมันก็ต้องทำนะครับ เราไม่ทำเขาก็ทำเรา นะครับ ก็เห็นใจนะเห็นใจผู้นำประเทศเห็นใจทุกคนนะครับเห็นใจ ทั้งคุณพ่อคุณแม่นะครับของทหารหาญที่ไปอยู่แนวหน้านะครับผมรู้เลยการสูญเสียเนี่ย มันยากที่จะทำใจนะ เอาเป็นว่าทำกำลังเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับไม่ว่าจะอยู่ทั้งหาดใหญ่ไม่ว่าจะอยู่ทั้ง ชายแดนนะครับภาคอีสานนะครับเราก็ช่วยกันเป็นกำลังใจให้ด้วยใครมีอะไรก็อย่างตอนนี้มูลที่กตัญญูนะครับก็นำครัวนะครับครัวแบบใหญ่มากผลิตอาหารวันละประมาณ 7,000 นะ 7,000 กล่อง วันละนะครับ 7,000 กล่องให้กับพี่น้องประชาชนและกับทหารที่อยู่แนวหน้าเราจะมีรถพยาบาลประมาณ12คันนะครับตอนนี้ส่งไปอีกแล้วนะครับประมาณ12คันอยู่นะครับช่วยกัน ลำเลียงผู้บาดเจ็บ ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านหรือทหารนะครับเราส่งโรงพยาบาลตอนนี้มาส่งเข้ามาในโรงพยาบาลถึง8 ริ้วนะครับจากสระแก้วนะครับจากสระแก้วมาตอนนี้เข้ามา8 ริ้วแล้วบางที่ก็ไปจังหวัดตราดก็ออกมาแล้วนะครับก็ยังคิดว่าก็ยังมีมาเรื่อยๆนะครับถ้าใครอยากจะช่วยเหลือนะครับพี่น้องประชาชนนะครับยังไงก็ ไปทำบุญที่ไหนก็ได้นะครับอยากจะบริจาคให้ใครยังไงก็แล้วแต่นะครับเห็นสมควรนะครับเห็นว่า เขาเอาไปทำอะไรนะครับ เป้าหมายชัดเจนไหมนะครับมีนัยยะอะไรไหมยังไงก็ดูแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็จากเริ่มบริจาค น้ำท่วมที่หาดใหญ่ไปนะครับก็มีหลายๆช่องนะครับที่เปิดรับบริจาคนะครับ แล้วตอนนี้ก็ยังมีอีกหลายๆหน่วยงานครับที่เปิดรับบริจาคให้กับ ที่ชายแดนนะครับ ก็ดูแล้วกันนะครับหมูที่รถอยู่ก็แล้วแต่นะใครจะมาทำบุญที่มูลที่ตอนนี้ เฉพาะวัตถุดิบนะเราใช้ไก่วันๆตกก็ประมาณก็500-600 กิโลเหมือนกันนะ เพราะว่าเรา 6-7 พันกล่องเนี่ย ไม่ว่าจะไก่อย่างเดียวครับมีหมูด้วยมีทุกสิ่งทุกอย่างเลยถ้าใครอยู่แถวนั้นนะใกล้ที่สุรินทร์นะครับราชภัฏสุรินทร์ใครมีวัตถุดิบนะครับเป็นผักเป็นไข่เป็นอะไรก็แล้วแต่เอาไปให้มูลที่ร่วมกตัญญูได้ตั้งอยู่ที่นั่นนะครับเราผลิตวันละประมาณ 7,000 กล่องนะครับเอาไปให้เราที่นั่นได้เลยเดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวดูสักวันสองวันนี้นะไม่ติดภารกิจอะไรเดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ราชภัฏที่สุรินทร์นะครับ ไปให้กำลังใจทั้งครัวของร่วมกตัญญูไปให้กำลังใจ เจ้าหน้าที่มูลที่ร่วมกตัญญูที่ไปตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับ ไปตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับก็ลองมาดูว่าเพราะตอนนี้มันก็ ใช้ชีวิตนิดนึงคือจะมีการเขาเรียกว่าเคอร์ฟิวนะครับตั้งแต่ทุ่มหนึ่งถึงประมาณตี 5นะครับหลายหลายอำเภอแล้วก็มีสระแก้วมี ผมไม่แน่ใจว่าสุรินทร์โดนหรือเปล่านะฮะ ยังไงเป็นกำลังใจให้กันนะครับโอเคครับเพื่อนๆ ทุ่มครึ่งละ เพื่อจะได้ไปทานข้าวนะครับแล้วก็ ทำภารกิจ ถ้าใครคิดถึงก็ดูตะกรุดโทนนะครับตะกรุดโทนตอนนี้ช่อง 7 รีรันอยู่นะครับรีรันอยู่เสือสักนะครับ ดูกันได้นะครับตอนนั้นย้อนไปประมาณ6 ปีนะครับ เสือสักนั้นย้อนไป6 ปีนั้นไว้ผมยาวผมจริงครับผมจริงหนวดจริงทุกอย่างผมไม่ชอบอะไรที่มันปลอมๆคือต้องมาแปะมาทำเขาทำให้ผมใส่วิกแมว ก่อนจะเล่นเนี่ยผมใช้เวลาอยู่ขอเวลาเขา3 เดือน นะครับในการไว้หนวดไว้เขาให้มันยาวผมยาวแล้วก็โอเคตกลง เล่นให้เขา นะครับตะกรุดโทนนะครับช่อง 7 HD โอเคนะครับเพื่อนๆขอบคุณมากทุกกำลังใจครับ ขอบคุณมาก เดี๋ยว เจอกัน แต่ไลฟ์สดวันพรุ่งนี้อีกทีนะครับ วันนี้ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวมีอะไรก็อีกทีก็อย่าหวังอะไรมาก <laughs> โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ราตรีสวัสดิ์นะครับทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับให้กำลังใจพี่น้องทหารหาญนะครับตอนนี้พวกเรานอนหลับสบาย รับประทานอาหาร นะครับที่ดีๆพวกเขารับประทานข้าวกล่อง พวกเขานอนไม่หลับ พวกเขาเสียสละทุกอย่างนะครับ ก็ ช่วยเป็นกำลังใจพวกเขาด้วยนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับทุกท่านครับ